The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
กระผมเป็นพระลูกชายของครูไม่ใหญ่ที่รู้สึก Amazing พระลูกชายอีกแล้ว เตรียมให้ดี กับอานุภาพไม่มีประมาณของหลวงปู่อย่างยิ่งยวด และยิ่งได้ฟังครูไม่ใหญ่เล่าถึงพายุหมุนดำทะมึนปลายเดือนสิงหาคม 49 ที่มุ่งหน้าตรงมายังหน้ารูปหล่อหลวงปู่ที่ท้ายสภา แล้วก็หยุดชะงักเปลี่ยนทิศไปอย่างกระทันหัน อึกอักอึกอักแล้วก็ออกไปทางหลังคา จึงทำให้ alert ขึ้นมาเรียบเรียงเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ที่เกิดกับโยมพี่ที่เคยเป็นอาสาสมัคร ที่แผนกคนหนึ่ง รับย้อนไปในเดือนกันยายนปี 42 โยมพี่คนนี้เกิดขัดใจกับพี่สาวแล้วก็โดนไล่ออกจากบ้าน ทำให้ต้องไปขอที่พักอาศัยกับคนที่ไม่ใช่ญาติคนหนึ่งในกรุงเทพ ด้วยความที่ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีงานทำ ไม่มีเงินใช้ ไม่มีอาหารกิน ทำให้สุขภาพทรุดโทรม โยมพี่มีโรคประจำตัวคือโรคกระเพาะ แถมเป็นเนื้องอกในมดลูกและเป็นซีสต์ในรังไข่ทั้งสองข้าง แม้เขาจะป่วย แต่ด้วยความที่ไม่มีเงิน จึงต้องยอมไปรับจ้างทำงานบ้าน ทุกอย่าง ตั้งแต่ตี 5ถึง 4 ทุ่ม โอ้ น้ำซ้ำยังต้องทำงานแข่งกับเวลานะทนกลั้นปัสสาวะบ่อยๆจะทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ด้วยเหตุนี้เขาจึงขอลาออก ซึ่งการตัดสินใจนี้ ทำให้เขาต้องกลับมาจมอยู่ในสภาพตกงานอีกครั้ง แถมยังถูกด่าซ้ำเติมว่าเป็นคนไม่สู้งาน แต่ความตกอับก็ไม่เคยทำให้เขาทิ้งการสร้างบุญเลย นี่คือสิ่งที่นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา พึงศึกษาเอาไว้ ตกอับก็ไม่ทิ้งบุญ เมื่อได้ยินครูไม่ใหญ่พูดถึงอานิสงส์การเป็นประธานกองทอดผ้าป่า สร้างอนุสรณ์สถานเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ว่า ถ้าใครเป็นประธานกองแล้วต่อไปจะรวย คำนี้ก็แปลบเข้าไปในใจ รวย เราชอบมาก เพราะเราเข็ดขยาดกับความจนเหลือเกิน แต่การจะเป็นประธานกองได้นั้นต้องทำบุญถึง 1S ซึ่งนับว่าเป็นตัวเลขที่สูงลิบ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเนี่ย คนอย่างพี่เขาโยมพี่เขาเนี่ย ซึ่งกำลังอยู่ในชะตากรรมที่อกตกอับอยู่ ตกต่ำอยู่นั้น ถึงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่กล้าจะเป็นประธานกองให้ได้ ด้วยความสิ้นหวัง เนื่องจากเงื่อนไขอย่างนั้น แต่ก็อยากเป็น เขาจึงเดินคอตกมา คือคอเนี่ยตกลงว่าเอา คอตกลงมาอธิษฐานขอกับภาพหลวงปู่ที่ท้ายสภาว่า หลวงปู่เจ้าขา ลูกไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลย เงินก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทั้งนั้น มีอย่างเดียวแค่นั้นลูกอยากเป็นประธานกองเหลือเกิน แต่ในตอนนี้ลูกยังไม่มีเงิน แต่ลูกอยากเป็น ขอหลวงปู่ช่วยบันดาลให้ ลูกได้เป็นด้วยเถิด ช่องทางวัดมีบุญอะไรที่ใช้แรงงาน เขาก็ใช้แรงงานเข้าแลก เพื่อให้ได้บุญกับหลวงปู่ได้บ้าง เพื่อที่จะมีส่วนตรงนี้ บุญที่ได้รับในตอนนั้นก็คือการขนกระสอบหินเกล็ด ขึ้นจากสระหน้ามหาวิหารหลวงปู่ซึ่งเราเรียกว่าสระมหาเศรษฐีทะเลบุญ หลังจากเสร็จพิธีชุบตัวในวันครูธรรมกายในปีนั้น ซึ่งก็มีสาธุชนทยอยกันมารับบุญกันทั้งวันทั้งคืน แต่สภาพอากาศฝนฟ้าช่วงนั้นไม่เป็นใจเอาซะเลย เพราะฝนตกทีที เราก็ขนหินเกล็ดกันทีที ท้องฟ้าอึมครึมได้ทั้งวี่ทั้งวัน แต่เขาก็ ทุกคนยอมตากฝน โยมพี่นี้ก็ยอมตากฝน จนจับไข้เนี่ย เพราะฝนไม่เป็นใจแต่หัวใจเขายิ่งใหญ่อยากจะเป็นประธานกอง อดนอนด้วย ไหนจะป่วยไหนจะไม่มีเงินไหนจะอะไรต่างแต่เอาแรงมา อดนอน เพื่อขนกระสอบหินถึง3 คืนติดๆกัน ขอเพียงแต่เพียงอาหารไปมื้อหนึ่งพอประทังชีวิตเท่านั้น แต่ในคืนวันที่3นี่สิครับ ทุกคนทำงานกันลำบากมากเพราะฝนตกหนัก ไม่รู้ว่าเมฆยักษ์ดำทะมึนลอยมืดฟ้ามัวดินมาจากที่ไหน มาเนี่ยไม่มาแต่เมฆ ส่งเสียงมาด้วย ฟ้าคำรามเนี่ย เตือนไว้ก่อน แต่กลุ่มคนที่เหลือในน้ำอีกประมาณ30คน ก็ยังบ่ยั่นครับ ยังฮึกเหิมขนกระสอบหิน ขนกระสอบหินโดยไม่กลัวเกรงต่ออำนาจใดๆทั้งสิ้น เพราะพวกเขาขนกระสอบหินกันบริเวณหน้ารูปหลวงปู่พอดี ขนมาถึงตรงนั้นนะ ทันใดนั้นอยู่ๆสายฟ้าก็ได้ฟาดดังเปรี้ยง และลงมาต่อหน้าโยมพี่ท่านนี้ ทำให้กลุ่มคนที่กำลังแช่น้ำอยู่ต่างรีบกุลีกุจอขึ้นจากน้ำกันหมด โดยไม่ได้นัดหมาย เหตุการณ์นี้โยมพี่ได้แต่อึ้งตะลึงอย่างชนิดที่ทำอะไรไม่ถูก เพราะคิดต่อไปว่าหากสายฟ้าฟาดลงไปอีกเพียง1 ฟุต นั่นก็หมายถึงจะถึงผืนน้ำที่พวกเขาทุกคนกำลังแช่กันอยู่ และพวกเขาคงต้องชักดิ้นชักงอเป็นตอตะโกงหงิกๆอยู่ในน้ำแน่ๆความอัศจรรย์นี้ทำให้โยมพี่ท่านนี้ขนลุกชูชัน เมื่อคืนจากสระเศรษฐีมาก็อธิษฐานว่าที่ทุ่มเทโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันขนาดนี้ถึง3 คืนติดๆกัน ทั้งๆที่เหนื่อยแทบขาดใจ ลูกไม่ขออะไร ขออย่างเดียว ขอให้ได้เป็นประธานกอง นี่ขอให้ได้เป็นประธานกองดูให้ใจที่เด็ดเดี่ยว กระทั่งถึงวันรับผ้าไตรแล้ว วันนั้นโยมพี่ก็ มานั่งซึม คอตกลง นั่งจับเจ้าในบ้านยาย เพราะวันนี้เขามีเงินทำบุญสุดกำลังได้เพียง100 บาท100 เดียว ซึ่งหมายถึงมันเป็นค่าอาหารในมื้อต่อๆไปของเขาด้วย แต่อย่างไรก็ตามพี่เขาก็ไม่ได้คิด เลิกล้มเป้าที่ตั้งเอาไว้ และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่ออยู่ๆก็มีคนไม่รู้จักคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกโยมพี่ว่า เราเป็นประธานกอง มาร่วมบุญกันไหมล่ะ โยมพี่ก็ตอบกลับด้วยเสียงอ่อยๆว่า ก็อยากเป็นเหมือนกันนะแต่ไม่มีเงินเลย คนไม่รู้จักคนนั้นจึงตอบกลับว่า งั้นให้ยืม10,000วางเดือนก่อนนะไหมล่ะ โยมพี่ตอบไปว่าถ้าให้ยืมก็ไม่มีเงินคืนหรอก ก็ตอบตรงๆเงี้ย แต่ถ้าร่วมบุญด้วยก็ยินดีรับ เมื่อคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนได้ยินเขาตอบอย่างนั้น ถึงก็อึ้ง ชะงักไปครู่หนึ่ง ราวกับมีอะไรมาสะกด แล้วก็ตอบผมแบบงงๆว่าก็ได้ และรีบฉุดโยมพี่ไปหาผู้ประสานงานเอาโบพร้อมกับควักเงิน10,000ใส่ซอง แล้วก็หิ้วปีกเขาไปถวายปัจจัย รับผ้าไตรกับหลวงพ่อ พอถวายเสร็จโยมพี่ก็เป็นงงไม่หายเลย ว่าอยู่ๆมาเป็นประธานกองได้ยังไงเนี่ย สิ่งตอนนั้นโยมพี่นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่มาก ขอบพระคุณท่าน แต่หน้าที่ต่อไปคือรับมาแล้วต้องลุย บอกบุญต่อไปให้ ครบเป้าให้ได้ ภายใน1 เดือน ก่อนถึงกำหนดปิดกองให้ได้ ซึ่งตอนนั้นก็มีหมอดูแม่นมากคนหนึ่ง มาทักเขาว่า ช่วงนี้ ห้ามคุณเดินทางเด็ดขาด เพราะจะเกิดอุบัติเหตุ ทำให้โยมพี่ไม่กล้าเดินทางไปภาคใต้เพื่อไปบอกบุญญาติเลยนะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึง2 อาทิตย์ เขาก็มานั่งคิดว่า มันเหลืออีก2 อาทิตย์เท่านั้น นี่เหลืออีก3 อาทิตย์ จะปิดกองแล้วเนี่ย ถ้าไม่ไป ก็จะบอกบุญไม่เต็มกองแน่ๆโยมพี่ตัดสินใจ ไม่ได้ว่าจะทำยังไง จึงเข้าไปนั่งสมาธิที่บ้านคุณยายอาจารย์ นั่งนิ่ง ปล่อยวางทุกสิ่งหมด แต่ก็มีความสุขนะ ตั้งแต่3 ทุ่มถึง9 โมงเช้า อยู่ๆก็เห็นภาพตัวเองเนี่ย นั่งจนเห็นเนี่ย กำลังนั่งรถทัวร์ไปภาคใต้ ท่ามกลางความมืด แล้วก็มีเสียงตอบรัวๆขึ้นมาจากกลางท้องนะ ตอนนั่งสมาธิเห็นภาพ ไปเถอะ ไปได้ปลอดภัย ดังซ้ำๆ พอลืมตาขึ้นมาเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าไปไงเป็นกัน ยอมลงไปใต้ หมอดูทายว่าจะเกิดอุบัติเหตุ ก็ช่างเถอะ ตอนนี้มีปิติก็ไปบอกบุญญาติทุกคน แต่ได้มาแค่ 5,000 จากนั้นก็ขึ้นมากรุงเทพอย่างปลอดภัย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีปัญหา พอขึ้นมาแล้วหัวใจคิดว่าตั้งเป้าต้องให้เขาเป้า เจอใครขอให้เป็นคนนั้นแหละ บอกดะไปเลย บอกดะไปเลยครับ จนวันสุดท้ายที่จะต้องถวายก็บอกได้เต็มกองด้วยเวลาจวนเจียนอย่างเฉียดฉิว ในวันที่10 ตุลาคม 2544 วันคล้ายวันเกิดหลวงปู่แถมเกินเป้ามาอีก700 บาทครับ เห็นไหมจ๊ะ น่าจะเข้าแล้วยังเกินกันไปอีก นี่เธอไม่มีอะไรสักอย่างแต่มีหัวใจแค่นั้นเองและในสุดเธอก็ทำได้ โยมพี่ชายโตของพี่คนนี้เกิดมาผิวพรรณดีหน้าตาดีเหมือนเด็กมีบุญมากๆแถมยังเป็นที่รักที่โปรดปรานพ่อแม่มาก แต่พออายุได้ครบได้10 เดือนเกิดเป็นโรคฝีดาษแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด โยมกงของผม เป็นเกษตรกรยังทำกรรมปาณาติบาตอย่างเนืองๆท่านชอบดื่มเหล้าทำบุญตามประเพณีแต่ท่านศรัทธาพระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำมาก ตอนท่านป่วยในช่วงสุดท้ายชีวิตด้วยโรคสมองฝ่อและอัมพฤกษ์ท่านมักจะร้องให้หลวงปู่ช่วยให้ท่านหายจากโรคเสมอ แต่ว่าสุดท้ายท่านก็เสียชีวิตลงด้วยวัย73 ปี คำถาม ทำไมฝนถึงตกต่อเนื่องมากเฉพาะที่วัด จนพวกเขาขนกระสอบหินกัน ด้วยความยากลำบาก และการที่ทุกคนเกือบโดนฟ้าผ่าสายฟ้าที่ฟ้ามาเส้นนั้นน่ะหยุดชะงักได้อย่างไร การที่คนทั่วไปอธิษฐานขออะไรกับหลวงปู่เนี่ยท่านจะรับรู้ทุกครั้งไหมครับ เพราะมันเยอะอะ ทั่วโลกเลย และท่านมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไร ว่าจะช่วยใครบ้างครับ และการที่โยมพี่อธิษฐานขอหลวงปู่เนี่ยเพื่อได้เป็นประธานกรท่านรับรู้ไหมครับ เข้าใจถามเนอะ เหตุใดอยู่ๆก็มีคนที่ไม่รู้จักกันเลยเดินมาให้เงินวางเดือน เพื่อโยมพี่คนนี้ได้เปิดกองทำบุญได้เป็นอัศจรรย์แล้วก็ปิดกองได้สำเร็จแถมเกินเป้าอีก หลวงปู่ท่านช่วยอย่างไรครับและโยมพี่จะได้รับอานิสงส์อย่างไรที่ปิดกองสำเร็จครับ บุพกรรมใดโยมพี่มักต้องมีเรื่องทุกข์ใจเสียใจหนักๆก่อนที่จะมีลาภใหญ่ โยมพี่ต้องแก้ไขวิบากนี้อย่างไร และต้องทำใจอย่างไรเมื่อเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ครับ โยมพี่พอจะมีกำลังบุญในการมีอาชีพที่ดี มีรายได้ที่แน่นอน มีเงินทำบุญเป็นประธานเอ็มกับเขาในชาตินี้บ้างไหม เพราะก่อนตายเขาปรารถนาอยู่เรื่องเดียวคืออยากจะทำบุญเอ็มถวายหลวงปู่ มหาปูชนียาจารย์องค์ละกอง เขาต้องทำอย่างไรบ้างครับ เอาก็ทำแบบนั้นแหละ แต่เมื่อก่อนเดินทางไปใต้โยมพี่นั่งสมาธิที่บ้านคุณยาย ได้นิ่งอย่างมีความสุขได้นานติดต่อกันถึง12 ชั่วโมง ทั้งๆที่ก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ นอกจากภาพที่เห็นตัวเขาเองนั่งรถไปท่ามกลางความมืด แล้วก็ได้ยินเสียงที่บอกว่าปลอดภัย เสียงนี้เกิดจากอะไร หากเขาไม่ได้มานั่งสมาธิบ้านยายจะต้องเกิดอุบัติเหตุตามหมอดูทักหรือไม่ครับ บุพกรรมใดทำให้โยมพี่ชายโยมพี่คนนี้เกิดมามีผิวพรรณลักษณะดีแต่ต้องมาเป็นโรคฝีดาษตายตั้งแต่ยังเป็นทารก ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรได้รับบุญที่อุทิศไหมครับ บุพกรรมใดทำให้โยมกองของผมเป็นโรคสมองฝ่อและอัมพฤกษ์ขณะท่านป่วย ด้วยความที่ท่านศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำ ท่านก็ร้องให้หลวงปู่ช่วยแต่ท่านก็ไม่ได้ทำบุญอะไรมาก ความศรัทธาหลวงปู่ช่วยท่านได้อย่างไรบ้าง ตายแล้วท่านอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างครับ โยมแม่พระพ่ออ๋อพ่อบวชเป็นพระนะ และก็ทำได้และก็ผมได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร มีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม เคยเข้าถึงพระธรรมกายเขาบ้างไหมครับ ไม่แน่ เรามาสร้างบารมีกับหมู่คณะกี่รอบครับ ก็ เนาะ ไม่น่า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ฝนที่ตกอย่างหนักทีหลายวัน เมฆยักษ์ดำทะมึน มีฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างมาที่ไกลสามหาเศรษฐีเทเลบุญ ด้านหน้าโลกหลวงปู่อย่างต่อเนื่อง ต่อไปขนกระสอบหินด้วยความยากลำบากและเกือบโดนฟ้าผ่ากันทุกคนนั้น ก็ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่จะทำให้เราได้สร้างบารมีอย่างพิเศษ คือยิ่งลำบากก็ยิ่งได้บุญเพราะไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคอันใด ซึ่งก็จะท้ายเมียในสงฆ์โดยย่อคือ จะเป็นผู้ที่มีกำลังกายที่แข็งแรงมาก เพราะใช้กำลังกายแบก กระสอบหินเกล็ด มีกำลังใจที่เข้มแข็งถ้าเป็นหญิงก็จะคล้ายๆนางวิสาขาที่มีกำลัง กายเท่ากับ5ช้างสาร และจะได้เชื่อมสายบุญกับพระเดชคุณหลวงปู่อีกทั้งยังมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติพวกพ้องบริวารที่ดีเป็นต้นจ้ะ การที่ทุกคนอธิษฐานถึงหลวงปู่ ขออะไรต่างๆนั้นแม้อยู่ห่างไกลกันก็ตามในทุกภูมิภาคทั่วโลก ท่านก็รับรู้ได้ด้วยธรรมจักขุและญาณทัศนะของท่าน โดยเฉพาะผู้ที่อธิษฐานจิตที่ศูนย์กลางกายและสิ่งที่อธิษฐานนั้นเป็นความดี แต่ก็จะเอาทุกคนเข้ากลางธรรมกายของท่านนะ ประกอบวิชาธรรมกาย แก้ไข ไปพร้อมๆกัน แต่ความสำเร็จของแต่ละคนที่บางคนช้าบางคนเร็วก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของและกำลังบุญที่ทำมา รวมทั้งความมุ่งมั่นศรัทธาในตัวท่านที่ไม่เท่ากัน โยมพี่คนนี้ที่อธิษฐานจิตว่าขอให้เป็นประธานกองกฐินท่านก็รับรู้ รวมทั้งคนอื่นด้วยจึงท่านก็พยายามแก้ไขสมปรารถนาทุกคนแล้วจ้ะ อยู่ดีๆคนที่ไม่รู้จักก็เดินมาให้เงิน วางเดือน เพื่อยอมที่พี่คนนี้เปิดกองกฐินได้เป็นอัศจรรย์ แล้วก็ได้ปิดกองได้สำเร็จนั้น เพราะว่าพระเดชคุณหลวงปู่ท่านทรงผังสำเร็จ แห่งความสมปรารถนา ไปในกลางกายของโยมพี่คนนี้ ให้ไปดึงดูดผู้มีบุญมาช่วยจ้ะ โยมพี่คนนี้ เมื่อปิดกองสำเร็จก็จะได้อานิสงส์ในย่อคือ ผังจนถูกรื้อไปหมดแล้ว แล้วก็ผังรวยกำลังหนาแน่น ได้สมบัติทั้งสามคือรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ เพราะฉะนั้นชาติต่อไปจะรวยมากๆจ้ะ ให้มันสร้างบารมีให้สุดกำลังต่อไปจนกว่าจะหมดอายุขัยนะจ๊ะ โยมพี่มักจะมีเรื่องทุกข์ใจหนักๆก่อนที่จะมีลาภใหญ่เพราะ ในอดีตที่ผ่านมาก่อนทำบุญมักจะมีใจไม่ผ่องใส อีกทั้งเคยทำให้ใจคนที่จะทำบุญเขาขุ่นมัว มีเรื่องหงุดหงิดใจก่อนทำบุญบ่อยๆวิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ คือพอเขาจะทำบุญก็ไปพูดนั่นพูดนี่ซะจนกระทั่งเขา อารมณ์ดีๆเสียหมดเลย จะแก้ไขรักษาใจตัวเองให้ดีทั้งก่อนทำบุญกำลังทำและทำไปแล้ว อีกทั้งอย่าไปทำให้ผู้อื่นขุ่นมัว ขุ่นใจก่อนทำบุญกำลังทำและภายหลังจากทำบุญด้วย ถ้าหากเจอเหตุการณ์ดังกล่าวก็ต้องไม่หวั่นไหว ให้รักษาใจใสๆเสมออีกทั้งมันนั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนาด้วยจ้ะ เจ้าพี่คนนี้ได้มีความปรารถนาว่าก่อนตายขอให้ตั้งกองกฐินได้ ถวายมาปูชนียาจารย์องค์ละกองนั้น ก็ต้องใช้ความเพียรพยายามมาก เพราะว่าทานบารมีในอดีตมันหย่อน แล้วก็ต้องไม่ท้อถอย เพราะบุญเก่ามานะมันมีน้อย ดังนั้นจึงต้องทำด้วยตัวเองและชักชวนคนอื่นมาร่วมบุญด้วยจ้ะ ก่อนเดินทางไปทางใต้โยมพี่ได้นั่งธรรมะที่บ้านคุณยายอาจารย์นานถึง12 ชั่วโมงอย่างมีความสุข ทั้งๆที่ไม่เห็นอะไรเลยนั้นเพราะใจโยมพี่มุ่งมั่นอยากจะเป็นประธานกอง จึงทำให้จิตรวมเป็นสมาธิในระดับหนึ่งที่เข้าถึงปีติสุขจ้ะ แต่ต่อมาได้เห็นภาพตัวเองนั่งรถไปในความมืดและได้ยินเสียงว่าปลอดภัย ดังขึ้นมานั้น ก็เป็นเรื่องของบุญในตัวที่ตั้งใจเป็นประธานกองเป็นหลัก บรรดาได้เห็นภาพและได้ยินเสียงนั้นจ้ะ หากโยมพี่คนนั้นไม่ได้มานั่งสมาธิที่บ้านคุณยายอาจารย์ ก็ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่หมอดูทักทาย เพราะเขาไม่ได้มีวิบากกรรม ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นจ้ะ แต่ก็ดีที่เขาเตือนสติงั้นเอาไว้เนี่ยเราจะได้ไม่ชะล่าใจไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต โยมพี่ชายโยมพี่คนนี้เกิดมามีผิวพรรณและลักษณะดีแต่เป็นโรคฝีดาษ ตายตั้งแต่ยังเป็นทารก เพราะกรรมาติบาตต่างๆเช่นฆ่าสัตว์ทำอาหารเอาสัตว์ เป็นๆมาดองเป็นต้น มาส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์นานแล้วไม่อาจจะรับบุญได้ โยมกงเป็นโรคสมองฝ่อและอัมพฤกษ์เพราะกรรมในอดีตที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารและค้าขาย รวมทั้งกรรมดื่มสุราและมุสามารวมส่งผลจ้ะ นี่ดื่มสุราดื่มมุสาได้ทำให้สมองฝ่อ ฆ่าสัตว์ทำอาหารก็เป็นอัมพฤกษ์ ขณะป่วยก็มีความศรัทธาพระเดชคุณหลวงปู่แต่ไม่ค่อยได้ทำบุญมาก เมื่อตายแล้วก็ได้ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อสายพญานาคชั้นจตุมหาราชิกา ได้บุญที่ทำตามประเพณีและเลื่อมใสในพระเดชคุณหลวงปู่ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้บ้างทำให้มีทิพยสมบัติดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็เป็นระดับทั่วๆไปให้ทำบุญอุทิศไปให้ท่านอีกจ้ะ ยอมแม่พระพ่อตัวลูกได้สร้างบารมีกับหมู่คณะ มา โดยแม่กับพระพ่อก็เป็นกองเสบียงประเภทตามกำลัง จึงทำให้สายบุญที่มีอยู่กับหมู่คณะไม่แน่น ดังนั้นบางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกัน ส่วนตัวลูกเองมาพุทธันดรที่ผ่านมาก็เป็นกุลบุตร เบื่อหน่ายในการครองเรือนจึงออกบวชตามพระราชาองค์ที่ออกบวช มาบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมก็ถึงดวงใสๆองค์พระใสๆ พอตัวรอดกลับดุสิตบุรี แต่เรามาสร้างบารมีสองรอบจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ เราอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงศ์บุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.